สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนิดคอนนอตอีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย วันที่ 1/3/2564 ค่ะ ช่องนิดคอนนอตเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีเลขบนนะคะ เลขบนมี630 637 30 และ37ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี737 747 37และ47ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี20 27 620 627ค่ะ แล้วก็มีเลขบน3ตัวอีกใบนะคะ มี730 731 740 741 750 751 760 761ค่ะ แล้วก็มีเลขบนอีกใบนะคะ มี40 50 47 57 640 650 647 657ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี23 25 27 28ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี83 87 93 97ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี21 23 27 71 73 77เน้น21 23 73 71ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี27 28 29 87ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง2ตัวอีกใบนะคะ มี81 83 87เน้น81ค่ะ แล้วก็มีเลขล่าง สองตัวอีกใบนะคะ มี25 75 85 95เน้น85ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนิดคอนน็อตด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ